สวยมากเลยนะคะ ชมจันทร์ตอนกลางคืน ถ่ายยังไงก็ไม่เบื่อ ดอกใหญ่ สวยมาก ฟางสู้ชีวิตมาก แมลงเยอะมาก ว้าว ออกดอกเต็มเลย เราไม่ได้เก็บตอนเช้าค่ะ เพราะว่ากินทุกวันแล้ว ก็เลยปล่อยเลย สวย ว้าว มันก็เลยมาอัปเดตให้ดูค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีแต่ลงแต่ดอกชมจันทร์นะคะ เก็บไว้บ้าง เพราะว่าแต่ละวันดอกมันบานไม่เหมือนกัน บางวันก็สวย บางวันก็แบบไม่หนา ไม่บานเยอะขนาดนี้ แต่วันนี้สวยค่ะ ออกดอกเต็มเลย ช่วงนี้ก็จะมีแต่ชมจันทร์ที่จะให้ดูค่ะ อย่างอื่นยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนคลิปนี้ฟางก็มาพาดูชมจันทร์ตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้ว ส่วนคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ค่ะ